ตู้ Pinball ธุรกิจผลิตเงินสดของวอร์เรน บัฟเฟตต์ รู้หรือไม่ว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เคยพูดกับบิล เกตส์ว่าตู้ Pinball หยอดเหรียญเป็นธุรกิจที่ดีที่สุดเท่าที่เขาเคยทำมา เพราะธุรกิจนี้สามารถคืนทุนให้เขาได้ภายในหนึ่งสัปดาห์ ทำให้เขาสามารถขยายกิจการได้อย่างรวดเร็ว แล้วตู้ Pinball หยอดเหรียญที่ไว้เล่นฆ่าเวลากลายมาเป็นสุดยอดธุรกิจของบัฟเฟตต์ได้อย่างไร ย้อนกลับไปสมัยที่บัฟเฟตต์ยังเป็นเด็ก เขาเล่าว่าได้ค่าขนมไปโรงเรียนเพียงสัปดาห์ละห้าเซนต์หรือประมาณสี่สิบบาทในปัจจุบัน แต่เขาไม่ต้องการที่จะได้เงินเพียงเท่านั้น เขาจึงมีความคิดที่จะหาเงินเพิ่มด้วยการทำธุรกิจตั้งแต่เด็ก โดยเริ่มตั้งแต่ขายโค้กตามบ้าน ขายหมากฝรั่ง ขายหนังสือพิมพ์ ขายนิตยสาร นั่นทำให้บัฟเฟตต์เริ่มที่จะมีเงินเป็นกอบเป็นกำขึ้นมา จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ขณะที่บัฟเฟตต์อายุ สิบเจ็ด ปี เขาเกิดปิ๊งไอเดียในการทำธุรกิจใหม่ขึ้นมา นั่นคือธุรกิจตู้ Pinball บัฟเฟตต์ได้ซื้อตู้ Pinball มือสองมาในราคา ยี่สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ นำมาซ่อมนิดหน่อย แล้วก็หาสถานที่ดีๆในการติดตั้ง เพราะเขารู้ว่าสำหรับธุรกิจนี้ทำเลเป็นสิ่งสำคัญที่สุด หลังจากตระเวนหาอยู่นาน บัฟเฟตต์ก็ได้พบทำเลดีๆแล้ว นั่นก็คือร้านตัดผม เพราะเป็นสถานที่ที่คนมาใช้บริการเป็นประจำสม่ำเสมอทุกเดือน ซึ่งนอกจากจะช่วยให้ลูกค้าที่ร้านสามารถเล่นเกมฆ่าเวลาระหว่างรอคิวตัดผมได้แล้ว เจ้าของร้านยังได้ค่าเช่าสถานที่ในรูปของส่วนแบ่งกำไรจากตู้ Pinball ถึงครึ่งหนึ่ง เรียกได้ว่าวินวินกันทั้งคู่ ซึ่งในเวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์ บัฟเฟตต์ก็สามารถทำเงินได้ถึง ยี่สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ และสามารถนำเงินไปซื้อตู้ Pinball มาตั้งเพิ่มอีกหนึ่งเครื่อง ในเวลาเพียงไม่นาน บัฟเฟตต์ก็มีตู้ Pinball ถึง แปด เครื่องในร้านตัดผมทั่วทั้งเมือง โดยตู้ Pinball เพียงหนึ่งเครื่องสามารถสร้างผลตอบแทนได้ถึง ยี่สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อสัปดาห์ หรือ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อปี แต่บัฟเฟตต์มีถึง แปด เครื่อง แสดงว่าในหนึ่งปี ธุรกิจตู้ Pinball สามารถสร้างผลตอบแทนได้ถึง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นมูลค่าในปัจจุบันเท่ากับ ห้าจุดเจ็ด ล้านบาท ด้วยต้นทุนเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น ซึ่งบัฟเฟตต์ถึงกับกล่าวว่า ตู้ Pinball เป็นธุรกิจที่ดีที่สุดที่เขาเคยทำมา แล้วปัจจัยใดคือสิ่งที่ทำให้ธุรกิจตู้ Pinball หยอดเหรียญประสบความสำเร็จ ทำเลดี ทำให้มีคนมาใช้บริการสม่ำเสมอ มีรายได้เป็นเงินสด ทำให้สามารถขยายกิจการได้ง่าย ไม่ต้องดูแลด้วยตัวเอง แต่จ้างเจ้าของร้านตัดผมให้ช่วยดูแลตู้ Pinball ด้วยการแบ่งกำไรให้ครึ่งหนึ่ง ซึ่งเราจะเห็นโมเดลธุรกิจคล้ายๆกันนี้ในประเทศไทย เช่น ตู้สติ๊กเกอร์ถ่ายรูป ตู้เต่าบิน ตู้คีบตุ๊กตา เป็นต้น โดยหลักการลงทุนนี้ก็คล้ายกับการลงทุนในหุ้นของบัฟเฟตต์ที่ตัวเขาไม่ต้องลงแรงเข้าไปบริหาร แต่เน้นการศึกษาและลงทุนในกิจการที่สามารถดูแลตัวเองได้ และคอยผลิตเงินสดให้กับตัวเขาไปเรื่อยๆนั่นเอง